สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่หน้าพัดพงนะฮะหน้าพัดพงนั่งมองตรงข้ามไปมันก็จะมีพวกบาร์ญี่ปุ่นนะฮะ บาร์ญี่ปุ่นอยู่นี่มีซูมบาร์ญี่ปุ่นนะฮะ Pink Panther อยู่แถวนั้นนะครับ <laughs> ก็โอเค เข้าเรื่องเลยนะครับ พอนึกถึงญี่ปุ่นเนี่ยผมก็ลองนั่งนึกเล่นๆนะครับถึงประชากรญี่ปุ่นว่า เอ๊ะทำไมตอนที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่น หรือว่าเราดูสารคดีญี่ปุ่นนะครับ เราจะไม่ค่อยนะครับ ไม่ค่อยเห็นโทษนะครับ คนอ้วนอ่าหรือคนที่ overweight obese มากถ้าเกิดไม่ใช่นักซูโม่นะฮะเราก็จะไม่ค่อยเห็นเลยคือบุคคลญี่ปุ่น ทั่วไปประชากรญี่ปุ่นจะค่อนข้างผอมนะค่อนข้างหุ่นดี lean lean นะครับ เราก็จะนึกว่าเพราะอะไร ผมก็จำแนกออกมาได้ สี่ ข้อนะครับอ่ะข้อแรกเลยนะครับที่นึกออกนะฮะอาจจะ หนึ่ง อาหารนะฮะอาหารญี่ปุ่นที่เราเห็นเนี่ยทั่วไปเลยคือจะเป็นอาหารค่อนข้างเป็นออร์แกนิกเลยนะครับ เป็นชิ้นอย่างเช่นปลาก็เป็นปลาเลย ไก่ก็เป็นเนื้อไก่เลย อาหารก็เป็นข้าว processed food จะน้อยมาก สังเกตได้เลย processed food จะน้อยมากๆ จะไม่ค่อยมีอาหารที่เป็นแบบไส้กรอกลูกชิ้นอะไรอย่างนี้เบอร์เกอร์อะไรพวกนี้นะครับ อย่างลูกชิ้นปลานะครับที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับ เหมือนจะ healthy นะครับบอกว่าปลานะครับแต่ไม่ใช่นะให้มึงแดกกันเข้าไปนะแม่งแป้งแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่กินเข้าไปเนี่ยรู้ไหมว่ามันทำมาจากอะไรบ้างปลานี่แม่งจะเป็นเศษซากวิญญาณเสี้ยวแบบขนปลาอยู่เนี่ยนะไอ้ปลามีขนหมวะไม่มีนะแต่ว่าคือเอาว่ามันไม่ไม่ค่อยมีปลานะครับหลักๆเลยจะเป็นอาหารพวกที่เป็นซูชินะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นทุกอย่างก็จะค่อนข้าง clean มากๆนะครับเราก็จะไม่ต้องมีการใส่อาหารแฝงอย่างเช่น น้ำตาล หรือว่าเกลือหรือว่าสารเคมีต่างๆ ที่แฝงอยู่ในอาหารพวกนี้มาก ส่วนข้อสองนะครับก็คือ average หรือว่าค่ากลางในการเดินนะครับ step การเดินของคนญี่ปุ่นจะเยอะกว่าคนไทยมาก ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะเทียบกับคนไทยนะครับแต่ว่า step การเดินของคนญี่ปุ่นจะเยอะกว่าประเทศอื่นๆนะครับอย่างเช่น อย่างบ้านเราจะเดินอยู่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะครับประมาณ สี่พันเก้าร้อย สี่พัน สี่พันห้าร้อย แต่ของคนญี่ปุ่นนะครับทุกวันเฉลี่ยเนี่ยจะเดินประมาณ หกพัน หกพันห้าร้อย หกพันเจ็ดร้อย อันนี้คือมากกว่าบ้านเราโดยเฉลี่ยประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับถ้าลองคิดดูนะครับ สองพันเก้าร้อย คุณเดินไป สิบ วัน สองหมื่นเก้าพัน เลยนะ อันนี้ก็เยอะอยู่มารวมแคลอรี่ที่แบบว่า burn ออกไปเนี่ยจะเยอะมากอยู่ เนื่องจากมันเป็นไลฟ์สไตล์ของเขาอยู่แล้ว เขาใช้ชีวิตในการเดินของเขาอยู่แล้ว ก็ทำให้การควบคุมน้ำหนักนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายในประเทศญี่ปุ่น ส่วนข้อที่สามนะครับก็คือพอชั่นอาหารนะครับหรือว่าปริมาณอาหารที่คนญี่ปุ่นรับประทานนะครับจะมีพอชั่นที่เล็กกว่าประเทศอื่นนะครับอย่างเช่นผมนะครับผมเคยไปอยู่ยุโรปมานะครับผมเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ได้ไปเที่ยวท่องเที่ยวยุโรปต่างๆนะครับจะเห็นเลยว่าพอชั่นอาหารเช่น ตอนที่ผมไปเยอรมันนะคือจานเนี่ยประมาณนี้เลย คือใหญ่จริงๆ ไม่ได้โม้นะไม่โม้อยากรู้ว่าโม้ไม่โม้ไหมไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวเลยเยอรมันนะครับใหญ่มากกินทีคืออิ่มเป็นเป็นวันเลยนะครับพอชั่นจะใหญ่ทำให้เราต้อง feed แคลอรี่เยอะกว่าที่อื่น แต่ถ้าไปญี่ปุ่นอ่ะเราตอนที่เราไปอยู่ญี่ปุ่นผมไปอยู่ญี่ปุ่นนะครับก็พอชั่นอาหารแต่ละอย่างก็จะ เล็กๆเบอร์เกอร์ไซส์เล็กๆ หรือว่าซูชิก็คำเล็กๆ ทุกอย่างก็จะไซส์เล็กลงนะครับ เป็นการคล้ายๆจำกัดปริมาณแคลอรี่ที่เราจะได้รับในการสั่งอาหารต่อหนึ่งมื้อ ต่อหนึ่งมื้อก็จะเป็นพอชั่นที่เล็กลง ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ อาจจะเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ ก็คือ choice หรือว่าตัวเลือกในการที่เขาสามารถเลือกอาหารได้ในแต่ละครั้งนะครับ ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็น choice ที่ค่อนข้าง healthy option มาก จะมีอย่างเช่น ตู้กด vending machine เคยเห็นไหมตู้ตู้น้ำกดนี่นะฮะสมมุติว่าถ้าเราไปประเทศอื่น ผมไปอยู่อเมริกามานะครับ สมมุติมี ยี่สิบ อย่างให้เลือกประมาณ สิบแปด อย่างเนี่ยก็จะเป็นแบบน้ำตาล มียี่ห้อต่างๆ เครื่องดื่มชูกำลัง มีขนม Snickers bar มี Red Bull มี candy อะไรเยอะมาก แต่ส่วนถ้าเกิดเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยตู้กดของเขาเนี่ยก็จะมีน้ำเปล่า มีชาเขียว มี snack อะไรที่เป็นแบบเบาๆให้กด เราจะเห็นเลยว่า choice เนี่ยมันต่างกัน หรือถ้าอาหารเนี่ยทุกหัวมุมนะครับแต่ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างตอนที่อยู่อเมริกาอีกเหมือนกันนะครับ เราเดินไปนี่เดี๋ยวก็เจอนะครับ Burger King McDonald's Five Guys Wendy's ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดจะเยอะมาก พิซซ่าอิตาเลียน อาหารที่ choice ค่อนข้างจะแคลอรี่เยอะนะครับ อันนี้คือเห็นจากประสบการณ์จริงเลย เราก็จะยิ่งเห็นมากอ่ะมันก็ยิ่ง feed สมองเหมือนโดนกระตุ้นบอกทุกวันทุกวันทุกวันว่าเฮ้ยมึงกินอันนี้มึงกินอันนี้ อันนี้คือเรื่องปกติแต่กลับกันนะครับที่ญี่ปุ่นก็จะไม่ใช่นะครับเพราะว่า choice ที่เราเห็นในทุกๆวัน แม้แต่เดินเข้าร้านสะดวกซื้อเข้าเซเว่นเข้ามินิมาร์ทอาหารก็ยังเป็นอาหาร clean food healthy food อยู่เลย ยังมีซูชิวางขาย น้ำดื่มก็ศูนย์แคล กาแฟศูนย์แคลอะไรต่างๆ ชาศูนย์แคล ไม่ใช่แบบเป็นชาเย็นใส่น้ำตาลเนี่ยยี่สิบ สามสิบ กรัมเหมือนที่เราเห็นที่บ้านเราต่างๆนะครับผมคิดว่าข้อนี้สำคัญมากเนื่องจากว่าข้อมูลที่เขาได้รับข้อมูลที่เขาเห็นทุกวันเนี่ยมันเป็น choice ที่ healthy ทำให้เขาสามารถเลือก choice ที่ healthy ให้กับตัวเขาเองได้ อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับว่าข้อมูลที่ผมได้กล่าวถึงประเทศญี่ปุ่นไปนั้น จริงๆ เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้อย่างหนึ่งเลยก็คือ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวหรอกครับว่าคุณจะเป็นคนญี่ปุ่น คนไทย คนอเมริกัน แต่ถ้าเกิดว่าสมองเรานะครับ ความคิดเรา mindset เรานั้นแข็งแกร่งพอนะครับ ต่อให้มันจะเป็นประเทศที่อ้วนที่สุดในโลก มีอาหารทุกอย่างที่อ้วนที่สุดในโลก ใจเราแข็งนะครับ เราก็เลือกได้ว่าเราจะเลือกสิ่งดีๆที่สุดสิ่งอะไรให้กับตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร การออกกำลังกายต่างๆนะครับ มันไม่อยู่ที่ใคร ไม่อยู่ที่ประเทศนะครับ มันอยู่ที่ ตัวคุณเอง